เราจะมาเล่นกันเลยนะครับ คุณเพื่อนเพ่เล่นแต่แก้แต่ สวัสดีค่ะนี่จะมารีวิว My World ที่โยนระเบิดได้เป็นอันใหม่นะครับ อันบ้านนั้นอ่ะ ใครที่ยังไม่ได้ดูกดตัวไอเลยนะครับ
ช่วยแกะเลยนะ
แกะละงู แกะละเกยแกะละเกย
My World ยี่ห้ออะไรเนี่ย
ที่ห้อง L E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 
คนชอบช่วงนี้คนชอบระเบิดเป็นพิเศษ ทำไมถึงชอบระเบิดอะลูก
ก็เพราะว่ามัน
เอาไว้
มัน เพราะว่าคุณชอบ เพราะว่าอันนี้มันโยนระเบิดได้ด้วย มันมันอันนั้นมันมันมันเท่มากเลยน่ะ
อืม
โอเคแกะออกมาเลย I'm butting ค่ะ
ดูข้างหลัง อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูภาพข้างหลังก่อนนะครับลูก
Let's open it.
เป็นแบบนี้
Let's open it.
นี่
Let's
มีฐาน
open it.
แล้วก็อันนี้เป็นคนดี
อ้ายแม่คะมันจะ
ครับ
นี่นะคะมี
คู่มือ
คู่มือนะครับ เนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ
โอ้โหถุงใหญ่
package นี่เขาต้องแกะออกมาอีก
อ่า
เนี่ยเราจะช่วงนี้จะให้พี่ๆดูนะครับ
อันนี้มีแผ่น
สีส้ม One bag, two bag, three bag, four bag, five bag, seven bag,
Six
six bag, seven bag, eight bag, nine bag.
seven มีแค่นาย
We have nine bag and instruction.
ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต่อกันเลย เดี๋ยวเรามารอดูตอนที่ต่อเสร็จแล้วเลยแล้วกันเนาะ
โอเค
โอเค
I ก่อนที่เล่นเราต้องดึงอันนี้ออกก่อนนะครับ นี่ แล้วตรงนี้มันจะขยับได้
ประกอบข้ามวันข้ามคืนเลยเหรอลูก
ใช่ครับ นะครับ โอเค อันนี้มันจะเป็นที่ยิงระเบิดของ My World ตัวนี้นะครับ นี่นะเป็นโครงกระดูก อันนี้ก็จะเป็นบอสโครงกระดูก นี่ก็จะเป็น My World ตัวดีใส่ชุดเกราะ เท่มาก แล้วก็มีระเบิดสองกล่อง โอเค
เอาลอง อันนี้ขอออกก่อนนะครับ เออ
เราจะมาเล่นกันเลยนะครับ ล้มนิดเดียว
เรียบร้อยแล้ว
ล้มนิดเดียว เดี๋ยวก็โดนตรงนี้อีก
บอสเรียบร้อยแล้วเอาออกออกสิเออ
เอาออก เหลือตรงนี้ เหลือตรงสองตัวนี้ จะล้มไหมเนี่ย
คุณขอไป
เล่น
โจมตีต่อก่อนนะครับ
อืมขอขุนพลไปฝึกโจมตีต่อก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คุณพลด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย